Bangkok gossip กระซิบ
อุ้ยคุณผู้ชมค่ะหนาวมากเลยค่ะ ตอนนี้มาวินพร้อมกับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ กับงานดนตรีกลางแจ้งสุดยิ่งใหญ่ในชื่อคอนเสิร์ต B Day After Party Festival ค่ะ คุณผู้ชมค่ะเขายกศิลปินมาทางค่ายเบเกอรี่มิวสิกและโดโจซิตี้ส่วนจะมีใครบ้างตามมาวินไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
งานนี้ละไม่ธรรมดาเรียกว่าอุณหภูมิความสุขพุ่งไม่หยุด
หนาวๆแบบนี้อยากกินสุกี้เลยค่ะ
ไม่รู้จะสวนต่อยังไง
งานดนตรีกลางแจ้งที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีที่มีแฟนเพลงที่รักเรา แล้วผมจะพูดตลอดเวลาว่าวงการนี้ไม่มีแฟนเพลงไม่มีตัวตนก็เลยขอบคุณคนที่สนับสนุนเรา อนาคตจะเป็นยังไงผมไม่ทราบ แต่สิ่งที่ผมบอกได้ก็คือว่ากับเบเกอรี่ทุกอย่างมันออร์แกนิก เกิดก็เกิดไม่เกิดก็ไม่เกิด เดี๋ยวก็รู้
ตั้งแต่ฤดูที่แตกต่างนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมา 30 ปีได้ไหม
ใช่32 ปีแล้วปีนี้ดีใจที่ทุกคนก็ยังอยู่กับเพลงที่แตกต่าง แล้วก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของผมด้วยครับครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการจากลาแล้วแต่เป็นการ celebrate ว่าพวกเรายังอยู่ตรงนี้บทเพลงสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้และเปลี่ยนชีวิตพวกเราไปเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากที่ยังอยู่กับพวกเราตลอด 30 ปีที่ผ่านมา
คือโหน่งอ่ะเกิดเชียงใหม่ครอบครัวโหน่งเป็นคนเหนือ แล้วเราก็แบบรู้สึกประทับใจมากเลยเพราะว่าปิดท้าย Bakery Music ในที่ที่เราเกิดจะบอกว่าแฟนเพลง Bakery Music กับ Dojo City เป็นแฟนเพลงที่สุดยอดที่สุด the best in the world เพราะว่านี่มันตั้ง 30 ปีอะแล้วยังมาเชียร์กัน แล้วก็อยู่แบบเพลงแรกถึงเพลงสุดท้ายอะน้องรู้สึกประทับใจกับแฟนเพลงจริงๆ แล้วเราต้องขอบคุณทุกๆคนค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
แฟนเพลง 20,000 กว่าคนเหล่าศิลปินละจะใจฟูขนาดไหนจ้า
เราอยากตั้งใจที่จะทำคอนเสิร์ตนี้ให้เป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดเพื่อชาวเชียงใหม่ แล้วก็ทุกๆคนที่มาให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ
ดีใจมากที่มีวันนี้เพราะบรรยากาศมันไม่เหมือนที่ผ่านๆมาเลยครับ
การที่ทุกคนเนี่ยได้ยินเพลงเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เวลาผ่านมา 20 ปีเนี่ยมันเหมือนกับทุกอย่าง flashback กลับมามันดีมากนะครับ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เรียกว่าอยู่กับเรามาตั้งแต่แรกและผูกพันกับเบเกอรี่กับบทเพลงของพวกเราขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากแบบดีใจแบบโอ้ยไม่นึกว่าจะตามกันมา เพราะว่ามีเพื่อนหลายคนที่ดูที่ Impact บอกว่ามาที่นี่ด้วย
เหมือนกันค่ะมาวินก็เหมือนกันค่ะ
แล้วก็อย่างที่พี่บอยพูดตลอดว่ามันเป็นความสุขแล้วก็เป็นพลังที่อยากให้ทุกคนเก็บกลับไป แล้วพอมองย้อนกลับมามันก็จะได้เหมือนภาพที่เราเคยโตมาด้วยเลยก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
ผมมาเป็นแฟนคุณเลยเป็น FC เลย
เคยดูใช่ไหม
เคยดู Bangkok Gossip ใช่ไหม
เฮ้ยเห็นไหมเราเป็นแฟนกันแล้วกันพี่สายชนวันนี้รู้สึกไงบ้าง
เบเกอรี่เนี่ยก่อนที่จะมีคอนเสิร์ตนี่ตั้งแต่ Impact แล้วนะ
ใช่
เราก็คิดว่ามันคงไม่มีโอกาสพอเวลาได้มาทำอย่างนี้แล้วรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ผมว่านอกจากเชียงใหม่นะจะมีคนจากกรุงเทพเนี่ยมากันเยอะมากโปรดติดตามถ้าเขามีครั้งต่อไป แต่เขาบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
ที่จะแบบรวมตัวกันแบบครบไง
ใช่แต่ว่าผมอะไม่เชื่อ
รู้สึกไงบ้างคะวันนี้มาที่เชียงใหม่กับบรรยากาศและคนแบบ 22,000 อะคุณ
ชอบมากว่าอากาศเย็นอากาศดีมากนะคะ
ไม่บอกจะถอดแล้วนะ
คือถอดมาก็เป็นเสื้อหนาวอีกตัวหนึ่งอยู่ดี และข้างในก็มีอีกตัว
ตำนานของเรานี่มันเกือบ 30 ปีไหม
ก็ 26 ปี
จากวันนั้นจนวันนี้เหมือนเดิม
ใครบอกเหมือนเดิมสวยขึ้นตั้งเยอะ
หมอเสียใจแล้วเนี่ย จริงๆ แล้วค่าย Bakery Music แล้วก็ Dojo City เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในปัจจุบันแล้วค่ะ แต่ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ไว้เจอกันอีกนะคะ จนกว่าหัวเข่าเราจะลาจากกันค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ